โอ้ป่ามันกระเด็นใส่เสื้อขนาดนี้เลยเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ย
อืม
โอ้ยังไหลเรื่อยๆเลย
อืม ก็เอาแม่เหล็กมาดักไว้นะ
นะ
เอาแม่เหล็กลำโพง
มันต้องล้างน้ำมันหมด200อันจะเกลี้ยง
เอียงแล้วมันไหลไปไหลมา
200-300 มันก็ไหลเรื่อยๆแหละเท
มันไม่ได้ไหลลงพื้นเลยมันไหลมามันก็ติด ไหลมามันก็ติดขอบพอคว่ำมามันก็ลงมาอีก
เนี่ยข้างๆตรงซอกมันตรงเนี้ย ในร่อง
อืม
ทะลักเต็มเลยค่าล้าง200
แม่เหล็กที่ซื้อมาไปไว้ไหนวะ จำได้ไหม หาดิ ไปหาให้หน่อยดิ
นะจำไม่ได้จะไปหาที่ไหนล่ะ ปิดแล้วก็ฉีดข้างๆมันน่ะ นั่นแหละ จะได้ออกเกลี้ยงนี่ตรงที่รูเติมเหล็ก ยังเป็นก้อนอยู่เลย นั่นแหละยังออกไม่หมดเลยนะ
มาจากไหนเยอะแยะเลยทีนี้
เยอะแล้วมันไหลลงมาจาก ไอ้รูเติมอ่ะ แล้วก็ในซอกข้างๆมันเองอะมันไม่เกลี้ยงแบบเนี้ยดีเลย
อ๋อเราเป่าไปอย่างนี้ปุ๊บมันไหลไปอยู่ด้านล่างแล้วก็เอาเหล็กดูดเอานะ
ตัวเองดูด
เอองี้ก็ดีนะ
ไปก็
เนี่ยพอเราไล่มันลงไปด้านล่างเนี่ยเห็นนะ พอมาตรงนี้ปุ๊บแล้วก็เอาเหล็กดูดเราเห็นแล้ว มันกระเด็นเข้าตานะ นะเดี๋ยวดูดินี่เนี่ยดูส่องดู พอมันไหลมาปุ๊บแล้วก็เอาเหล็กดูดเอาแบบนี้ เห็นไหมมันประกายเงางับเลยอ่ะ มันประกายเงางามอ่ะนี่เห็นไหมเราดูดมันหมดแล้วเนี่ย เห็นไหมอันนี้เอง แล้วก็ทำแบบเมื่อกี้ใหม่ มันก็จะมารวมตัวกันใหม่
เดี๋ยว แค่ไอ้นี่ก่อนรวมตัวมันตรงนี้ก่อน ต้องแค่ด้วยแค่แล้วก็ฉีด
มารวมตัวกันใหม่แล้วเนี่ย เห็นไหม แล้วก็ดูดเอา คำถามคือมันไม่หมดสักทีนะ
ฉีดมาตะกี้มันก็ไหลอยู่นะ
เห็นไหมมันมารวมตัวเหมือนเราร่อนทองอ่ะเห็นไหม
อืม
แล้วมันไปสะสมอยู่ตรงไหนแล้วทำไมหาไม่เจอ
ตัวเองดูดออกมันก็ เข้าในตรงที่ดูดไง บีบออกมันก็ออก
ที่ว่าเอาน้ำออกแล้วก็ ค่อย
เอาน้ำออกแล้วก็เทใหม่
เอาออกแล้วก็เคลียร์พื้นที่ง่ายกว่า เอาไปนึง เททิ้งเลยมั้ง
เททิ้งเลยมันดำแล้ว
เอาออกเลย แล้วเราก็เคลียร์นี่แหละเศษนี้ ก็เคลียร์
ลองร่อนทองค่ะ
เหมือนร่อนทองอะ ก็ ออกมา นี่แล้วก็เล็กๆนะจัดการมัน มันเล็กไปแล้วดูดไม่ค่อยได้วะดูดไม่ขึ้น ก็ได้อยู่ส่วนเอาผ้า ตู้เปียกมาซักเลย
เช็ด ช่วยเช็ดนะ ยังไม่เกลี้ยงนั่นน่ะ
เอามาอีก หมุนไหม หมุนไหมหมุนโยกไหม
อืม
เรื่อยๆ
เข้าไปนู่นเยอะไหม
หน่อยเดียว
ฮะ
หน่อยเดียว ดูไม่ค่อยได้
นั่นแหละมาฝั่งนี้แล้วเนี่ย